ดีต้อนรับนะคะ ทุกๆคนน้องนางขอสวัสดี เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919 ของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านนะคะ และที่ลืมไม่ได้นะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วชอบคลิปของน้องนางที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามนะคะ ให้กับน้องนางที่น้องนางทำคลิปออกมาในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำคำชม ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้แล้วก็ได้มาเจอคลิปนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างฟ้าหรือเบื้องบนท่านกำหนดท่านจัดสรรไว้ให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างนะมีที่มาแล้วก็ที่ไปค่ะ เหมือนดังเช่นวันนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องนางจะมาทำคลิปในหัวข้อเรื่องข้อความพิเศษสำหรับคุณในวันนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้พบกัน2วันนะคะ น้องนางมีธุระนะคะ น้องนางต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ น้องนางเลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ วันนี้นะคะ น้องนางก็จะมาลงคลิปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิค่ะ ก่อนอื่นน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ และน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดี เป็นประโยชน์เป็นแสงสว่าง เป็นแนวคิดแนวทางเป็น guideline ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูพลังงานจากหมายเลขกันก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆจะได้หมายเลขอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นชาววันอะไรบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณนะคะ ถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ ฟังต่อได้นะคะเผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆให้เพื่อนๆนะคะ ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยค่ะคุณได้หมายเลข0นะคะ หมายเลข3ค่ะ แล้วก็หมายเลข4คุณเป็นคนที่เกิดในวันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความมุมานะพยายามนะคะ เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่มีความมุมานะพยายามขยันขันแข็งนะคะ ซื่อสัตย์ซื่อตรง รักความยุติธรรมนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบพูดโกหก แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ากตัญญูรู้คุณ คุณเป็นคนที่ขยันทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เป็นคนที่มุมานะบากบั่นนะคะ คุณน่ะจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ คุณต้องเหนื่อยต้องลุยต้องสู้นะคะ ต้องมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาก่อน คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ตัวคุณนะและคุณน่ะก็เป็นคนที่ชอบ support คนอื่นในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะคนที่คุณรักนะคะ คุณน่ะแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างคุณน่ะอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะเนี่ยคุณน่ะเป็น ชาววันอังคารเนี่ย คุณน่ะส่วนมากจะเป็น หัวหน้าครอบครัวนะคะแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง หรือไม่ก็เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำอย่างนี้นะคะ และแต่ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่า มีเมตตามหานิยมนะคะ คุณเป็นคนที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ คำพูดของคุณสามารถหาเงินหาทองให้กับคุณได้นะคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเมตตามหานิยม นะคะ คุณอาจจะมีสาริกาลิ้นทองอยู่ในตัวของคุณก็ได้นะคะเนี่ยเวลาคุณพูดอะไรอย่างนี้นะคะ ผู้คนนะเขาจะให้การยอมรับนับถือในตัวคุณ เขาจะเชื่อคุณนะคะ คุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่พูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าพูดปลอบประโลมคนโดยเฉพาะคนที่เขา toxic เสียใจนะคะ อาชีพที่เหมาะกับคุณนะคะ พ่อค้าแม่ขาย หรือว่า พ่อหมอแม่หมอ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ เกี่ยวแก่กับคำพูดได้หมดนะคะ และคุณก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี มีมุมมองความคิดใหม่ ๆนะคะ อดทนอดกั้น ยอมและคุณก็เป็นคนที่ยอมเสียสละ ความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่น จิตใจดีมีความเมตตานะคะ คุณเป็นสาย support นะคะ โดยเฉพาะ คนที่คุณรัก คนในครอบครัวนะคะเนี่ยคุณเป็นคนที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ส่วนตัวเองของคุณนะคะเนี่ย คุณน่ะตัวเองยังไงก็ได้ แต่ว่าคนอื่นหรือว่า คนในครอบครัวคนที่คุณรักเนี่ย คุณจะเต็มที่นะคะเนี่ย เห็นไหมแต่คุณเนี่ยก็เป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่หมุนเงินเก่งนะคะ ถึงแม้ว่า รายจ่ายของคุณจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็สามารถนะคะ บริหารหรือว่าจัดการ balance ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ ถึงแม้ว่ารายจ่ายคุณจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมาย รายรับคุณก็มีเข้ามาเช่นเดียวกัน เพราะว่าคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งมีความมุ่งมั่นนะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ขยันหาเงิน ยังไงคุณผ่านได้นะคะ เอาละค่ะ น้องนางจะมาดูพลังงานเพิ่มเติมให้กับคุณนะคะสำหรับไพ่สำหรับนี้นะคะ ค่าไปค่ะว่าคุณจะมีชาวธาตุอะไรราศีอะไรนะคะ แล้วก็จะตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้าง ไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณได้ไพ่ The Magician ค่ะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ว้าว เพื่อนๆคะคุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ไพ่แปดเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แล้วก็ไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่อัศวินถือไม้ถือดาบชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อความสนุกสนาน ฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทางนะคะ หรือว่าฟังเพื่อความเขาเรียกเพื่อความคลายเครียดอย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ พลังงานวันนี้นะคะน้องนายเห็นคนคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ คุณเป็นเหมือนผู้วิเศษ มีญาณหยั่งรู้มีจิตสัมผัส แล้วก็คุณเป็นคนที่มี sense ของคุณแรงมากๆเลยนะคะเนี่ยคุณอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะคะเนี่ยและตัวคุณน่ะก็ทำได้หลายอาชีพนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่พ่อหมอแม่หมอ คุณก็อาจจะเป็นเหมือนนักเล่นแร่แปรธาตุคุณอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างนี้ คุณเป็นคนที่ชอบทดลองนู่นทดลองนี่ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉย ชอบทำงานนะคะทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้นะคะ ชอบลุยชอบเสี่ยงค่ะคุณน่ะจะได้ทำงานไม่ตรงกับสายงานที่คุณเรียนมา แล้วคุณก็สามารถทำงานได้หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ คุณทำงานเก่งหาเงินเก่ง มีความรู้ความสามารถมากมายนะคะ คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะเนี่ยเห็นไหมกว่าคุณจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยคุณก็ผ่านพ้นอะไรมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาและอุปสรรคนะคะเนี่ยคุณได้ต่อสู้ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยต่อสู้ปัญหาและอุปสรรคมามากมาย จนตอนนี้ชีวิตคุณตั้งตัวได้แล้วนะคะ คุณจะได้รับอิสรภาพนะคะ ชีวิตคุณตั้งตัวได้แล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณก็จะไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคุณมีเกราะป้องกันแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณมีเกราะป้องกันแล้วจึงจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณก็ไม่กลัว จากนี้ไปนะคะเนี่ยคุณสู้คุณลุยจนกลัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จเห็นไหมคะเนี่ยจนประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ การงานของคุณเนี่ยนะคะ คุณประสบความสำเร็จคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไร ธุรกิจของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไร คุณจะมีแต่กำไรนะคะ คุณจะได้เป็นเศรษฐีนะคะ คุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะเนี่ย ที่ผ่านมานะคะ คุณก็ผ่านอะไรมามากมายนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ทรมานใจนะคะ เนี่ยอดีตเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอหนักมากเลยนะคะ แต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ จากนี้ไปนะคะ คุณปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วนะคะ น้องนางยินดีกับคุณด้วย จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้เขาเรียกว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำคุณจะทำได้ตลอดไม่เบื่อนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเนี่ยเห็นไหมคะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นนะคะ มีพรสวรรค์เป็นคนที่มีจินตนาการขยันขันแข็งมีความมุมานะพยายามนะคะ เนี่ย คุณนะคะจะมีเงินมากมาย แต่คุณก็ต้องระวังนะคะ ถ้าคุณทำงานในองค์กรในบริษัทเนี่ยเพื่อนฝูงเขาจะอิจฉาริษยาคุณ แต่เจ้านายนะคะเขาจะรักคุณมากๆ เพราะว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ฉลาดในการทำงานรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะเขาให้เป้าคุณเท่าไหร่คุณทำได้เกิน และ ผลงานของคุณที่ทำออกมาเนี่ย ต้องตาต้องใจกับลูกค้ามากๆนะคะเนี่ยแหละค่ะ แต่คุณน่ะต้องระวังเพื่อนร่วมงานเขาจะอิจฉาริษยานะคะ ถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ เขาจะพูดยังไงก็ช่างเขานะคะคุณน่ะเก่งอยู่แล้วนะคะคนเรานะคะ มีความสามารถสักอย่างใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมคุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความมุมานะพยายามเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยว กล้าหาญนะคะ เห็นไหมคุณไม่กลัวอะไรเลยนะคะถึงแม้ว่าจะมีมรสุมพัดผ่านเข้ามานะคะ คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้เพราะว่าคุณนะเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายามไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคนี่แหละค่ะ น้องนางไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนะคุณถึงผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคจนตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ จนถึงวันนี้นะคะเอาละค่ะพลังงานวันนี้ดีมากๆเลยนะคะมีเพื่อนๆท่านใดตรงบ้างคะถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณถ้าไม่ตรงไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะฟังต่อได้เผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆให้เพื่อนๆนะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะเรามาล้างไพ่ชุดนี้มาดู10ใบต่อจากนี้นะคะว่าข้อความพิเศษสำหรับคุณนะคะ มาดูข้อความพิเศษ ว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค โอเค เรามาดูนะคะว่าเนี่ยว่าคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะดีมากๆเลยนะคะไพ่ใบแรก แล้วก็อัศวินถือเหรียญค่ะ ว้าว แล้วก็ไพ่10ถ้วย สุดยอดนะคะ แต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไพ่5ดาบ แล้วก็ไพ่7ดาบ หนึ่งไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่4ถ้วย แล้วก็ไพ่8เหรียญ2เหรียญ แล้วก็ราชาถือถ้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูว่าข้อความพิเศษสำหรับคุณนะคะ จากนี้ไปนะคะ ชีวิตคุณนะคะ จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของคุณนะคะ ถ้าการงานของคุณจากนี้ไปจะมีความมั่นคงลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนี่ยเห็นไหม คุณจะไม่ได้ย้ายงานบ่อยๆ เพราะว่างานของคุณเป็นปึกแผ่นแล้วนะคะ คุณอยากจะขยับขยายอะไร หรือว่าคุณอยากจะขยับขยายธุรกิจกิจการของคุณเนี่ยย่อคุณก็ย่อมทำได้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นชีวิตด้านครอบครัว คุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณจะมีบ้านมีรถนะคะ เนี่ยหรือบางคนเนี่ยวางแผนจะแต่งงานก็จะได้แต่งงานมีคู่ที่ดีนะคะคู่ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูกันตัวคุณนะจะมีโชคมีลาภนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณจะได้รับโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามา คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะเนี่ยคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง เป็นคนที่ไม่คิดคดทรยศใคร แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนะคะ และคุณก็เป็นคนที่มีหัวการค้านะคะ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบค้าขายนะคะเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงจากนี้ไปนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ครอบครัวนี่ก็จะรักใคร่กลมเกลียวซึ่งกันและกันนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามา และคุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรนะคะคุณจะไม่ขาดแคลนอะไรเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยเห็นไหมและปัญหาอุปสรรคที่คุณได้เจอมานะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ จากนี้ไปนะคะ คุณได้ก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจนะคะ เรื่องที่มันเป็นความลับนะคะ ที่คุณบอกใครไม่ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะถูกรังแกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ที่ผ่านมานะคะ จากนี้ไปเรื่องปัญหาพวกนี้จะหมดไปนะคะ คุณจะมีความสุขกายสบายใจมากขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณได้ผ่านพ้นไปแล้ว ถึงแม้ว่าจากนี้ไปนะคะ คุณจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา คุณก็จะไม่เกรงกลัวนะคะ ทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์ย่อมมีปัญหาและอุปสรรคนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีใครไม่มีปัญหาและอุปสรรค ถึงแม้ว่าตอนนี้ปัญหาและอุปสรรคของคุณผ่านไปนะคะ หรือว่าบททดสอบตรงนี้ผ่านไป ก็จะมีบททดสอบอันใหม่เข้ามาหาคุณ หรือว่าอุปสรรคนะคะ ถ้าเรามีสติ ถ้าเราเขาเรียกว่าถ้าเรามีสติมากขึ้น หรือว่าถ้าเรามีความมั่นใจหรือว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมานะคะ ถ้าเราตั้งสติเราแก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนี่เห็นไหมคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ พอปัญหาและอุปสรรคของคุณเนี่ยหมดไปหรือว่าก้าวข้ามผ่านไปนะคะเนี่ยคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่สดใสแล้วก็ใช้ไรกว่าเดิมบางคนบางท่านนะคะ ถ้าสายสุดคุณจะได้เจอรักแรกพบเนี่ยหรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่กำลังรองาน เพื่อนๆท่านใดที่ไปสมัครงานเอาไว้ หรือว่าไปสัมภาษณ์งานแล้วคุณจะได้งานใหม่ที่ถูกใจแล้วก็ตรงใจคุณมากๆนะคะบางคนบางท่านคุณจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะเนี่ยเห็นไหมและจากนี้ไปชีวิตของคุณนะคะ จะไม่น่าเบื่อน่าเซ็งนะคะชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยเห็นไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่มีทิฐิสูง แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้แรงนะคะเนี่ยพอคุณเนี่ยรู้เนื้อรู้ตัวนะคะ คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ยอมให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตตัวเอง คนเรานะคะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำผิดทำพลาดนะคะ เราให้อภัยตัวเองแล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยจะกี่ครั้งก็ไม่สายนะคะ ถ้าเรามีเขาเรียกว่า ถ้าเราน่ะปรับปรุงตัวเองนะคะ คุณก็เช่นเดียวกันเห็นไหมคะ คุณรู้เนื้อรู้ตัวคุณ แล้วคุณก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ลดทิฐิลดอีโก้ลง ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ยอมให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในชีวิตของตัวเองนะคะ เราอยู่กับคนหมู่มาก เราก็ต้องให้ความสำคัญนะคะ เราต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เราต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของทุกคน เรารับฟังถ้าดีเราก็เอามาปฏิบัติตาม หรือว่าถ้าไม่ดีนะคะเพื่อนๆ เราก็ฟังเฉยๆไม่เป็นไรไม่เสียหายนะคะ เราเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ เห็นไหมพอคุณนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณก็จะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะคะนี่เห็นไหมตัวคุณน่ะเป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นคนที่มีความมุมานะพยายามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีจินตนาการนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉย ชอบทำนู่นทำนี่ทดลองนู่นทดลองนี่ นะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะเนี่ยเห็นไหมจากนี้ไปคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก และคุณก็จะรักในสิ่งที่คุณทำคุณน่ะเขาเรียกว่าคุณน่ะจะทำน้อยได้มากนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณขยันเยอะคุณก็ได้เยอะ คุณขยันน้อย คุณก็ได้น้อยนะคะ จากนี้ไปคุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงินการทองนะคะ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวา เมื่อก่อนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายแบบไม่มีการวางแผน อันนี้น้องนางไม่ได้พูดกับคุณ ไม่ได้พูดให้คุณนะคะ น้องนางพูดตามหน้าไพ่ เมื่อก่อนนี้คุณอาจจะไม่ได้มีการวางแผนอะไรนะคะ อยากใช้จ่ายอะไรก็ใช้จ่ายไป ได้มาก็จ่ายไปนะใครขอหรือว่าใครต้องการอะไรคุณก็จะให้ไป เพราะว่าคุณเป็นคนที่สาย support นะคะ คุณเป็นสาย support โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ คุณจะ support เขาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอาจจะไม่มีการวางแผนอะไร หาได้จ่ายไป หาได้จ่ายไปนะคะ มันก็เลยไม่เหลือเก็บ มันก็เลยแบบหมุนซ้ายเข้าซ้ายจ่ายขวาหมุนเงินอยู่ตลอด และจากนี้ไปนะคะ คุณจะมีการวางแผนที่รัดกุมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือว่าการใช้จ่ายในชีวิตแต่ละวันของคุณนะคะ คุณจะมีการวางแผนที่รัดกุมมากขึ้น คุณจะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น balance รายรับรายจ่ายของคุณ หรือว่า balance การใช้ชีวิต หรือว่า balance การดำรงชีวิตของคุณในแต่ละวันนะคะ คุณจะ balance ได้ดีมากๆ หรือแม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณจะ balance ได้ดีมากๆนะคะ การเงินของคุณเนี่ยก็จะเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะคะ ถ้าคุณมีการวางแผนที่ดีนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่าย คุณจะมีเงินเหลือเก็บมากขึ้น คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินการทองอีกต่อไปนะคะ หรือว่านะคะคุณจะได้หุ้นส่วนที่ถูกใจนะคะ ถ้าคุณนะคะร่วมหุ้นลงทุนกับใครก็ช่าง คุณต้องมีการทำเอกสารทำสัญญานะคะ มีหลักมีฐานเอาไว้ เผื่อว่าวันข้างหน้าจะเกิดปัญหา แต่ถ้าไม่มีก็ดีไปนะคะ ถ้ามีคุณจะได้ไม่เสียเปรียบเขา ทุกคนเขาจ้องที่จะเอาเปรียบคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆยังไงก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าคุณเป็นสาย support อยู่แล้วนะคะ เนี่ยคุณต้องระมัดระวัง คุณนะจากนี้ไปนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ และคุณเนี่ยก็จะได้เขาเรียกว่าคุณอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เนี่ย คุณอาจจะมีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ เนี่ยเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายถ้าคุณโสดเนี่ยเขาอาจจะมาชอบคุณ แต่ถ้าคุณไม่โสดเนี่ยอาจจะมาเป็น เขาเรียกว่าคู่ธุรกิจหรือว่า คู่หูของคุณอย่างนี้ได้นะคะหรือว่าหุ้นส่วนอย่างนี้ได้นะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะจากนี้ไปนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ การเงินการทองของคุณก็ดีนะคะธุรกิจการงานของคุณเนี่ยก็โอเคมีความมั่นคงลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะข้อความพิเศษสำหรับคุณเพราะเพียงแค่เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะคะ อะไรอะไรก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูข้อความนำทางนะคะ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ จริงค่ะคนเราอย่ากลัวนะคะถ้าเราตัดความกลัวออกไปได้นะคะเราจะประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะคนเราเนี่ยก็ติดอยู่ที่ความกลัวนี่แหละค่ะกลัวนู่นกลัวนี่ กลัวไปหมดนะคะเนี่ยแล้วก็อย่าปิดกั้นนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองเปิดรับสิ่งดีๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาตัวเองบ้างนะคะเห็นไหมคนเรานะคะถ้าปิดกั้นตัวเองเราจะไม่เห็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาถ้าเราเปิดรับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย พอเราคุณเปิดรับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะคะคุณก็เห็นทางแสงสว่างที่จะเดินไปนะคะคุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะ คนเรานะคะต้องเปิดรับโอกาสดีๆสิ่งดียอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นยอมให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราบ้างนะคะเนี่ยเห็นไหม สำนึกรู้คุณกตัญญูตอบแทนบุญคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะคนเรานะคะเกิดมานะคะเราต้องมีความกตัญญูรู้คุณนะคะ แล้วก็ตอบแทนบุญคุณ ผู้ที่มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าแม้กระทั่ง สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตบนโลกใบนี้นะคะที่มีบุญคุณกับเรานะคะ เนี่ย ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะคะ เราไปไหนเนี่ย เราเนี่ยจะไม่ลำบากนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะคะ คุณจะไม่ลำบากอะไรเลยถ้าคุณทำได้อย่างนี้นะคะเอาล่ะค่ะน้องนางเป็นกำลังใจให้นะคะเราจะต่อสู้กับปัญหา และอุปสรรคไปด้วยกันและเราจะเติบโตไปด้วยกันนะคะถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดทำให้เพื่อนทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะและก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่งแล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ และน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วชอบคลิปของน้องนางที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับทางช่องของน้องนางด้วยดีเสมอมาขอบพระคุณมากๆค่ะเพื่อนๆทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของน้องนางนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ